เราจะเริ่มต้นด้วยสงครามตะวันออกกลางครับวันนี้มีประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาก็คือข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ซึ่งคาดว่าอาจจะได้เห็นกันในช่วง 24 ชั่วโมงต่อจากนี้ หลังมีการเปิดเผยมานะครับว่านายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยอมรับหลักการของข้อตกลงแล้วเหลือแค่รอเสนอให้ประชุมคณะรัฐมนตรีอิสราเอลลงมติรับรอง ข้อตกลงในวันนี้เท่านั้น โดยโฆษกของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลออกมาบอกเลยนะครับว่าคาดว่าข้อตกลงนี้จะผ่านการรับรองจากคณะรัฐมนตรีนี่ถือเป็นความคืบหน้าสำคัญครับหลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากกับฮิซบอลเลาะห์ถล่มกันไปมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมปีที่แล้ววันเดียว 1 วันหลังจากที่ฮามาสไปบุกอิสราเอลจนอิสราเอลส่งทหารบุกฉนวนกาซาเพื่อตอบโต้ เฮซบอลเลาะห์นั้นถือเป็นพันธมิตรของฮามาสที่อยู่ในเลบานอนครับก็เลยเปิดฉากสงครามกับอิสราเอลคู่ขนานกันไปด้วยจนความขัดแย้งบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเมื่อเดือนกันยายน นำไปสู่การเจรจาข้อตกลงหยุดยิงเพื่อระงับความสูญเสียนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็ต้องหยุดชะงักไปแล้วหลายครั้งเนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆซึ่งข้อขัดแย้งหลักๆที่มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องที่มีการระบุให้กองทัพอิสราเอลถอนทหารออกจากเลบานอนและปล่อยให้บริเวณนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเลบานอนและกองกำลังสันติภาพของสหประชาชาติครับแต่อิสราเอลนั้นไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้นะครับ อิสราเอลบอกว่าไม่เห็นด้วย เว้นแต่ว่ามีเงื่อนไขกำหนดให้อิสราเอลนั้นสามารถโจมตีในดินแดนเลบานอนได้อย่างเสรีหากเชื่อได้ว่าฮิซบอลเลาะห์มีการดำเนินการที่เป็นการละเมิดข้อตกลง อิสราเอลดูจะพ่วงเงื่อนไขนี้มาด้วย ซึ่งเงื่อนไขนี้แน่นอนว่าฝ่ายเลบานอนก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะมองว่าแบบนั้นมันไม่เพียงแค่เป็นการเปิดช่องเปิดทางเท่านั้นแต่นี่อาจจะถูกมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของเลบานอนด้วยจนในที่สุดเนี่ยมีการเปิดเผยนะครับว่าสามารถตกลงกันได้ในจุดที่ขัดแย้งแล้วโดยสหรัฐจะออกจดหมายรับรองสิทธิ์ให้อิสราเอลสามารถโจมตีในดินแดนของเลบานอนได้หากพบว่าฮิซบอลเลาะห์ละเมิดข้อตกลงพร้อมกับเปิดทางให้อิสราเอลจัดการกับภัยคุกคามที่มองว่าเป็นอันตรายต่อประเทศจากดินแดนของซีเรียด้วย โดยสหรัฐกับฝรั่งเศสเนี่ยจะมาเป็นหัวหน้าทีมคณะกรรมการ 5 ชาติที่จะตั้งขึ้นเพื่อติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงนะครับซึ่งในเบื้องต้นระบุให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงชั่วคราวก่อนเป็นเวลา 60 วันเพื่อปูทางไปสู่การหยุดยิงถาวรต่อไปโดยในระหว่าง 60 วันที่หยุดยิงอิสราเอลจะต้องถอนทหารออกจากเลบานอนทั้งหมดครับขณะที่ฮิซบอลเลาะห์ก็จะต้องถอนกำลังและอาวุธหนักออกจากพื้นที่ทางตอนใต้ของแม่น้ำลิทานีซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนอิสราเอลราว 29 กิโลเมตรเพื่อเปิดทางให้กองทัพเลบานอนส่งทหารเข้าไปประจำการบริเวณพรมแดนทางใต้ของเลบานอนนะครับและปล่อยให้พลเรือนที่ต้องอพยพออกจากทางตอนใต้เลบานอนให้สามารถกลับบ้านได้อิสราเอลยืนยันนะครับว่าจะไม่กำหนดเขตกันชนขึ้นในพื้นที่ทางใต้ของเลบานอนกองทัพทั้งสองฝ่ายจะประจำการเพื่อดูแลพรมแดนในดินแดนของตัวเองครับส่วนรัฐบาลเลบานอนก็รับปากว่าจะกำกับดูแลการซื้อและก็ผลิตอาวุธทั้งหมดในประเทศเพื่อให้แน่ใจว่าฮิซบอลเลาะห์ไม่สามารถสั่งสมอาวุธได้ คือถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์ฉบับนี้มีพื้นฐานมาจากข้อตกลงตามมติ 1701 ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ประกาศใช้เพื่อยุติสงครามอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์เมื่อปี 2006 นะครับเพียงแต่ต้องการให้มีการปฏิบัติตามอย่างเต็มรูปแบบเพราะที่ผ่านมาข้อมติ 1701 ที่ว่าเนี่ยยังถูกมองว่าไม่ถูกปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดครับแต่ถ้าถามถึงเสียงตอบรับในเวลานี้ก็ต้องบอกว่ายังคงเสียงแตกอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในรัฐบาลอิสราเอลเองยังมีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงฉบับนี้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนเลยก็คือนายอิตามาเบนกาวีซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นฝ่ายขวาจัดของอิสราเอลครับฝ่ายขวาจัดของอิสราเอลแล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงด้วยออกมาขวางเลยครับขวางข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ขวางข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสมาโดยตลอดเขาออกมาขวางรอบนี้อีกครั้งซึ่งเป็นความคืบหน้าสำคัญระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ที่อาจจะมีโอกาสได้หยุดยิงกันบอกว่าถ้ารัฐบาลยอมลงนามในข้อตกลงหยุดยิงกับเฮซบอลเลาะห์จะถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่เพราะเราจะพลาดโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ในการกำจัดเฮซบอลเลาะห์ครับขณะที่อีกคนหนึ่งก็คือนายเบนนี่แกนส์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีสงครามอิสราเอล ซึ่งขัดแย้งกับรัฐบาลแล้วก็ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดในข้อตกลงออกมาก่อนที่จะลงนามโดยให้เหตุผลว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในภาคเหนือของอิสราเอลรวมทั้งทหารที่ควรได้รู้รายละเอียดของข้อตกลง เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าในขณะที่มีข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าข้อตกลงหยุดยิงที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องน่ายินดีออกมาเนี่ยแต่ว่าในอีกมุมหนึ่ง CNN ก็ไปถามความเห็นของชาวอิสราเอลที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามปรากฏว่าชาวบ้านหลายคนกลับแสดงความกังวลในเรื่องนี้ครับชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้กับชายแดนเลบานอนบอกว่าเขาและเพื่อนบ้านมองว่านี่เป็นข้อตกลงยอมแพ้ครับที่ไม่น่าจะให้ผลลัพธ์อะไรต่างจากข้อตกลงฉบับเดิมที่มีมาในปี 2006 สำหรับกว่านั้นชาวบ้านคนนี้บอกว่าพวกเขากำลังกลัวกัน กลัวว่าข้อตกลงหยุดยิงที่พวกเขามองว่าเหมือนกับข้อตกลงฉบับเดิมจะทำให้นักรบกองกำลังรัฐวานซึ่งเป็นนักรบกองกำลังของฮิซบอลเลาะห์สามารถเคลื่อนตัวมาประชิดชายแดนมาอยู่ใกล้ตัวของพวกเขาได้อีกครั้งและสิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ที่อาจซ้ำรอยกับตอนที่ฮามาสบุกตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วซึ่งความคิดเห็นนี้สอดคล้องกับคำอธิบายของนักวิจารณ์การเมืองชาวอิสราเอลโอริโกลเบิร์กครับโอริโกลเบิร์กให้สัมภาษณ์กับอัลจาซีราบอกว่าตัวเขาก็ไม่คิดนะ ว่าข้อตกลงหยุดยิงกับเฮซบอลเลาะห์จะทำให้ชาวอิสราเอลในภาคเหนือที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนราว 800,000 คนจะรู้สึกปลอดภัยถึงขั้นจะเดินทางกลับบ้านแม้ว่านี่จะเป็นวัตถุประสงค์ของรัฐบาลอิสราเอลก็ตาม โดยโกเบิร์กบอกว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะสิ่งที่รัฐบาลปลูกฝังชาวอิสราเอลมาตลอด ก็คือหนทางเดียวที่พวกเขาจะได้กลับบ้านต้องทำลายเฮซบอลเลาะห์ให้สิ้นซาก และชาวบ้านก็เชื่อแบบนั้นอย่างแน่วแน่มาโดยตลอดเช่นกัน โกเบิร์กบอกว่าถึงข้อตกลงหยุดยิงจะเกิดขึ้นจริงแต่นี่ก็ยังไม่ใช่ข้อตกลงขั้นสุดท้ายสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแม้รัฐบาลอาจจะโอเคมันแต่สำหรับชาวอิสราเอลทางตอนเหนือแล้วพวกเขายังคงต้องรอเวลาต่อไปเพราะไม่เชื่อว่าชีวิตของพวกเขาจะได้รับความปลอดภัยนะครับดังนั้นข้อตกลงนี้เป็นแค่ผลดีต่อเนทันยาฮูไม่ได้ดีอะไรต่อชาวอิสราเอลเลย นอกจากนี้ยังมีอุปสรรคสำคัญอีกเรื่องครับคือตอนนี้ที่ข้อตกลงหยุดยิงกำลังจะถูกเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีอิสราเอลเพื่อลงมติเนี่ยแต่ว่าในสนามรบในสมรภูมิรบทั้งสองฝ่ายก็ยังคงโจมตีกันไม่หยุดนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าห่วงมากครับเพราะแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในวงประชุมเองก็เคยออกมาเตือนก่อนหน้านี้บอกว่าหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรขึ้นมาเนี่ยนะ ก็อาจจะพลิกสถานการณ์ที่กำลังดีอยู่ให้กลายเป็นตรงกันข้ามไปเลยก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคำเตือนจากกองบัญชาการแนวร่วมภายในประเทศของอิสราเอลมาด้วยนะครับบอกว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่เฮซบอลเลาะห์อาจจะตัดสินใจยิงจรวดใส่อิสราเอลก่อนจะมีการลงมติรับรองข้อตกลงหยุดยิงก็เป็นได้ และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับมีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลเพิ่งจะออกคำสั่งให้พลเรือนที่อยู่ทางใต้ของกรุงเบรุตอพยพออกจากบ้านเรือนโดยขู่ว่าจะโจมตีอาคารแห่งนี้ในไม่ช้า คงต้องจับตาดูนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ที่มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายช่วงสำคัญที่มีการรายงานตรงกันว่าจะได้เห็นการลงนามในอีก 24 ชั่วโมงเนี่ย จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่หรือว่าจะแท้งในนาทีสุดท้ายแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายฝ่ายออกมากดดันอิสราเอลบ้างแล้วนะครับคนหนึ่งที่ออกมากดดันก็คือนายโจเซฟบอเรลผู้แทนระดับสูงด้านนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของสหภาพยุโรปออกมาแถลงข่าววันนี้เรียกร้องให้ทั่วโลกช่วยกันกดดันอิสราเอลให้ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงกับฮิซบอลเลาะห์ครับ นายบอเรลกล่าวว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่อิสราเอลจะปฏิเสธข้อตกลงที่กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งรับประกันความปลอดภัยทั้งหมดให้กับอิสราเอล เขาบอกด้วยนะครับว่ากรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนเนี่ยถูกทิ้งระเบิดอย่างหนักทุกคืนเรามากดดันให้อิสราเอลรับข้อเสนอนี้กันเถอะมาเริ่มคิดถึงสันติภาพกันเถอะ ทุกคนมองเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ การเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ ที่เกิดขึ้นล่าสุดดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้ขึ้นมานะครับ ชวนให้ความเห็นกันมาได้นะครับขณะเดียวกัน ยังมีความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางในอีกมุมหนึ่งเป็นความเคลื่อนไหวระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านครับเป็นความเคลื่อนไหวมาจากฝ่ายอิหร่านนะครับอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านซึ่งเป็นที่รู้กันว่าอิหร่านเป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลังฮิซบอลเลาะห์และหลายกลุ่มที่กำลังทำสงครามกับอิสราเอลอยู่ในตอนนี้ปรากฏว่าอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล จากกรณีที่เขาถูกศาลโลกออกหมายจับในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากการทำสงครามกวาดล้างฮามาสในฉนวนกาซาจนทำให้ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตและต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานจำนวนมากผู้นำสูงสุดอิหร่านบอกแบบนี้เลยนะครับบอกว่าแค่ศาลโลกออกหมายจับเนทันยาฮูเนี่ยไม่พอนะ เขาควรต้องถูกประหารชีวิตจากสิ่งที่เขาก่อขึ้นด้วยก่อนจะพูดกับกำลังพลของกองกำลังบาซีสซึ่งเป็นกองกำลังกึ่งทหารในสังกัดกองทัพปฏิวัติอิหร่านในกรุงเตหะรานบอกว่าวันหนึ่งบาซิสของอิหร่านจะต้องประสบความสำเร็จในการทำลายล้างระบอบไซออนิสต์ได้อย่างแน่นอนนี่ระบอบไซออนิสต์ก็คือคำที่อิหร่านใช้เรียกอิสราเอลเนี่ยแหละครับพร้อมทั้งบอกว่าสิ่งที่พวกไซออนิสต์ทำในฉนวนกาซาไม่ใช่ชัยชนะ แต่มันคืออาชญากรรมสงคราม ผู้นำสูงสุดอิหร่านบอกด้วยนะครับว่าพวกเขาเป็นพวกโง่และก็ไม่ควรเชื่อว่าการทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนโรงพยาบาลและชุมชนจะทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะไม่มีใครคิดว่าทำแบบนั้นแล้วจะได้รับชัยชนะหรอก นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับที่เราหยิบเรื่องนี้มาพูดถึงกัน ทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างชวนคุยกันนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.